เรื่องของความแก่ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของเวลาใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วลึกลงไปในร่างกายของเรา มันมีสงครามย่อยๆที่ซ่อนอยู่ครับ เป็นสงครามที่กำหนดทุกอย่างเลย ตั้งแต่สุขภาพไปจนถึงสัญญาณแห่งวัยที่เราเห็นกัน แล้วถ้าความแก่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาอย่างเดียวล่ะครับ จะเป็นยังไงถ้ามันคือผลลัพธ์ของสงครามที่เกิดขึ้นข้างใน ตลอดเวลาทุกวินาทีเลย เอาละครับ เรามาลองหาคำตอบเรื่องนี้กัน โอเค ลองนึกภาพตามกันนะครับ ในร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์อยู่เป็นล้านล้านเซลล์เลยนะ และทุกๆ วินาทีที่ผ่านไป เซลล์พวกนี้กำลังต่อสู้อยู่ครับ ต่อสู้กับความเสียหาย ความเสื่อม มันเป็นสงครามที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะ แต่ผลของมันเนี่ยกระทบกับเราเต็มๆเลย ทีนี้ในสงครามที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องมีตัวร้ายใช่ไหมครับ และตัวร้ายหลักที่เราต้องมารู้จักกันในวันนี้ก็คือ กระบวนการที่เรียกว่า ภาวะเครียดออกซิเดชันนั่นเอง ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ ให้ลองนึกถึงสนิมครับ ใช่เลย สนิมที่เกาะเหล็กนั่นแหละ แต่นี่มันคือสนิมของเซลล์ มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆ กัดกร่อนเซลล์ของเราจากข้างใน ทีละนิด ทีละนิด เหมือนกับสนิมที่มันกัดกินเหล็กจนผุพังไปเลย ในสมรภูมินี้เนี่ยมันมีผู้เล่นอยู่ สอง ฝั่งชัดเจนเลยครับ ฝั่งแรกคือพวกผู้โจมตีที่เราเรียกว่าอนุมูลอิสระ พวกนี้มาจากไหน โห มาจากทุกที่เลยครับ มลภาวะที่เราเจอแสงแดด หรือแม้กระทั่งจากกระบวนการปกติในร่างกายเราเองนี่แหละ ส่วนอีกฝั่งคือผู้ป้องกัน หรือสารต้านอนุมูลอิสระครับ พวกนี้แหละที่เป็นเหมือนกองทัพคอยปกป้องเซลล์ของเรา เอาละครับ แล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายที่โจมตีมันดันแข็งแกร่งกว่าล่ะ ถ้าเกิดว่ากองทัพผู้ปกป้องของเราต้านไม่ไหว มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา น่าคิดนะครับ ไปดูกันต่อเลย ผลที่ตามมาก็คือ สภาพที่เรียกว่าภาวะเซลล์ชราภาพครับ พูดง่ายๆ ก็เหมือนกับเซลล์ของเราขอเกษียณไปเลย คือมันหยุดทำงานหยุดแบ่งตัวอย่างถาวร แล้วก็นะทำหน้าที่เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไอ้เรื่องเซลล์เกษียณที่เราพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเรื่องที่เกิดขึ้นแค่ในห้องแลบนะ แต่มันคือสาเหตุหลักๆ เลย ที่ทำให้เราเห็นสัญญาณของความแก่ ริ้วรอยต่างๆ ความเสื่อมต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกายนั่นแหละครับ ฟังดูเหมือนว่าความเสียหายมันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในร่างกายของเราเนี่ยมันมีฮีโร่ซ่อนอยู่ครับ เป็นนกลไกป้องกันที่ทรงพลังมากๆครับ และนี่ก็คือพระเอกของเรื่องในวันนี้ โปรตีนผู้พิทักษ์ที่ชื่อว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู ครับ เจ้า เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยนะครับเขาเรียกกันว่าเป็นโปรตีนผู้พิทักษ์เลยนะ ลองนึกภาพว่าเป็นเหมือนแม่ทัพใหญ่ เป็นสวิตช์หลักของร่างกายเลย ที่พอเปิดปุ๊บ กองทัพป้องกันทั้งหมดในเซลล์เราก็จะลุกฮือขึ้นมาต่อสู้ทันที แล้วมันทำงานยังไง โอ้โห กระบวนการของมันสุดยอดมากครับ คืออย่างนี้นะครับ พอเซลล์ของเราเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มีภัยคุกคาม มีความเครียดเข้ามาแล้ว มันจะส่งสัญญาณไปปลุก เอ็น อาร์ เอฟ ทู ทันที เจ้า เอ็น อาร์ เอฟ ทู ที่ถูกปลุกเนี่ย ก็จะวิ่งตรงเข้าไปที่ศูนย์บัญชาการของเซลล์เลย คือนิวเคลียส แล้วก็ไปกดสวิตช์เปิดระบบป้องกันครับ ผลก็คือยีนป้องกันเป็นร้อยๆ ตัวจะถูกเปิดใช้งานพร้อมกัน เพื่อสร้างเกราะป้องกันสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งขึ้นมา โอเค ตอนนี้เรารู้จักผู้เล่นแต่ละฝั่งแล้ว ทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้าย ทีนี้เรามาถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ ว่าทั้งหมดนี้มันคือการต่อสู้เพื่อฟื้นฟูความสมดุลของร่างกายเรายังไง สรุปง่ายๆตามนี้เลยนะครับ เรามีตัวละครหลักๆ อยู่ สาม ตัวในเรื่องนี้ ตัวแรกคือภาวะเครียดออกซิเดชันหรือสนิมของเซลล์ อันนี้คือตัวร้าย ตัวที่ สอง คือภาวะเซลล์ชราภาพ หรือการเกษียณของเซลล์ นี่คือผลลัพธ์ที่น่าเศร้าถ้าเราแพ้ และสุดท้ายตัวเอกของเรา เอ็น อาร์ เอฟ ทู หรือโปรตีนผู้พิทักษ์ครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสุขภาพในระยะยาวของเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องนี้แหละครับ คือการรักษาสมดุลให้ได้ระหว่างความเสียหายกับการป้องกัน มันคือการชักเย่อที่เกิดขึ้นทุกวันทุกวินาที และมันเป็นตัวกำหนดเลยว่าร่างกายของเราเนี่ยจะแก่ชราไปในทิศทางไหน เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในเมื่อร่างกายเรามีผู้พิทักษ์ที่เก่งกาจขนาดนี้อย่าง เอ็น อาร์ เอฟ ทู อยู่แล้วคำถามก็คือ เราจะทำยังไงให้ผู้พิทักษ์คนนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่ของเขาได้อย่างเต็มที่อยู่เสมอ เนี่ยแหละครับคือคำถามที่น่าคิด และเป็นสิ่งที่เราจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อครับ